สวัสดีจ้ามื้อนี้นะคะแอนสิมาเฮ็ดอ่าไข่กระทะนะคะ <laughs> ไข่กระทะอาจสิเป็นสูตรที่แบบอ่าแตกต่างจากบ้านเฮานิดนึงนะคะ ไข่กระทะอุดรนะคะ คนอุดรเฮ็ดก็คือแอนก็สิมีไข่ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่แอนสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้แอนก็สิใส่แทนอ่าสมมุตินะคะ สมมุติว่าเป็นหมูยอก็แล้วกันนะคะมื้อนี้แอนบ่มีหมูสับนะคะบ่ได้ซื้อหมูสับไว้บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดไข่กระทะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อบ้านเพิ่นขอมานะคะ ก็เลยต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินค่ะ หลังจากที่เพิ่นบ่สำบายมาหลายมื้อนะคะก็เฮ็ดเอาใจเพิ่นนิดนึงค่ะเช้าเราบ่ได้กินอาหารเช้านำกันนะคะก็มากินเป็นอาหารแลงค่ะ อันนี้ก็สิเป็นซอสเซจค่ะ แต่ว่าสิเอามาเฮ็ดแทนเป็นกุนเชียงนะคะ แล้วก็มีฮอทดอกค่ะนะคะ แล้วก็ชีสหอม ขนมปังบลูเบอร์รี่มันหลายนะคะ ก็เลยสิเอามาแต่งจานซื่อๆดอกจ้าจ้าเดี๋ยวอ่าขออนุญาตหั่นทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรวนให้มันสุกจักหน่อยนะคะแล้วเราก็ไปเริ่มต้นเฮ็ดไข่กระทะกันจ้า แอนก็เอาอันไส้กรอกลงมารวนนะคะ ให้มันสุกนะคะฮอทดอกอะค่ะแอนเอิ้นไส้กรอกแล้วก็เนี่ยนะคะซอสเซจที่แบบกินดิบได้นะคะ อันนี้ก็ทำท่าว่าเป็นกุนเชียงนะคะก็บ่แม่นหรอกค่ะรสชาติก็บ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเอาหน้าตาซื่อๆนะคะ มันบ่รสชาติหวานคือกุนเชียงนะคะ มันเป็นอ่าออกส้มๆเข้มๆค่ะ มันเป็นซอสเซจแบบย่างแห้งนะคะจ้าเดี๋ยวพอรวนไส้กรอกสุกนะคะ เดี๋ยวแอนก็สิก็สิเอาอันนี้มารวนนิดนึงนะคะ จริงๆมันกินดิบได้อยู่แต่ว่าแอนสิเอามารวนนะคะนะคะแอนก็เอามาจีใส่กระทะค่ะ ปิดฝาไว้นะคะพอยามเอามากินสิได้ร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดไข่กันจ้าตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนยลงมานะคะบ่ต้องให้ร้อนคักนะคะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิไหม้จริงๆกระทะมันต้องแบบว่าไข่กระทะมันต้องแบบบ่ต้องบ่ต้องให้เกรียมแม่นบ่จ้าอันนี้แอนเฮ็ดตามความเข้าใจของแอนนะคะ <laughs> ถ้าผู้ใดอ่าสูตรผู้ใดดีกว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็คือแอนเฮ็ดตามความเข้าใจของแอน คุณพ่อบ้านเพิ่นมักกินบ่แม่นหยังดอกจ้ะแอนเคยพาเพิ่นไปกินสมัยที่อ่าไปยามบ้านนะคะเฮ็ดอยู่นี่เครื่องมันก็บ่ครบดอกค่ะดัดแปลงเอาแอนสิบ่กลับไข่นะคะแอนสิปิดฝาไว้จักหน่อย แอนลืมแอนสิใส่เครื่องไปเลยนะคะ ใส่เครื่องไปเลยค่ะ เครื่องแอนกันนี่แหละค่ะ นะคะ ใส่พอให้มันงามไปจังสั้นละจ้ะบ่ได้จังใดเฮาก็สิเอาไปโรยถึงจานอีกคือเก่านะคะ กุนเชียงนะคะ สมมุติว่าเป็นกุนเชียง แอนบ่ได้เตรียมการไว้นะคะ ว่าเราสิอยากกินก็คือ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินอาหารเช้า จริงๆเป็นดินเนอร์นะคะ แต่ว่าเพิ่นอยากก็เฮ็ดให้เพิ่นกินนะคะ แอนก็ใส่ชีสนะคะ แอนบ่ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวพริกไทยเราไปใส่เอาเทิงโต๊ะก็ได้ ใส่อัน จริงๆมันต้องมีหมูสับ อ่า แล้วก็หมูยอนะจ๊ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แอนบ่มีหยังสักอย่างนะคะ เพิ่นมาค่ะใส่หอมหลายๆนะคะ สมมุติเอานะคะว่าเป็นไข่กระทะ <laughs> มันก็กระทะอีหลีนั่นล่ะ เดี๋ยวแอนปิดฝาไว้เด้อจ้ะ ปิดไว้จักน้อยนึง เดี๋ยวเราก็ไปเฮ็ดขนมปังกันค่ะ เดี๋ยวแอนไปจัดจาน แล้วก็ไปกินกันนะคะ นี่นะจ๊ะ ขนมปังแอนก็สิทาเนยนะคะ ทาเนยลงไป แล้วก็เราก็ใส่สมมุตินะคะว่าเป็น เอ่อ อิหยังก็ล่ะ เป็นกุนเชียง เป็น เอ่อ ว่ามีหมูสับ ว่ามีอิหยังไปจั่งซั้นนะคะ ก็สมมุติเอาค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็หมากบลูเบอร์รี่มันหลายนะคะ แอนก็สิเอามาให้เพิ่นกินนำ นี่นะคะ จากไข่กระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ แอนก็แค่เสริมบลูเบอร์รี่เข้ามานะคะ เพราะว่าหน้านี้บลูเบอร์รี่มันหลายนะคะ ก็สิได้แบบนี้นะจ๊ะ